โอเคนะครับ เราก็มาพบกับโครงงานเครื่องอัดกระดาษรีไซเคิลนะครับสำหรับนักเรียนชั้นม.6/3 นะครับสมาชิกพร้อมแล้วเชิญครับผม
ครับก็เรียนคุณครูประจำวิชาที่เคารพนะครับและก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ครับสำหรับกลุ่มของพวกเรานะครับก็จะมานำเสนอโครงงานเรื่องเครื่องอัดกระดาษรีไซเคิลนะครับ มีสมาชิกดังนี้นะครับผม นายณัฐพลย่อมสูงเนินนะครับณัฐกรนะครับ ณัฐกรย่อมสูงเนินครับ แล้วก็นางสาวชนิชาชัยแสงนะครับ นางสาวอภิชยาล้วนมงคลนะครับ และผมนะครับนายจักรานุวงศ์ครับ ต่อไปใครบอกแนม
บทที่1นะคะ ความเป็นมาและความสำคัญนะคะ จุดเริ่มต้นของกระดาษเมื่อประมาณ 5,000 ปีที่แล้วนะคะ ในสมัยอียิปต์โบราณ ในยุคนั้นถูกนำต้นพาไพรัสนะคะ ความสูงประมาณ 2-3 เมตรนะคะ มาประดิษฐ์เป็นกระดาษค่ะ วิธีการทำนะคะ คือนำ <laughs> ขอโทษค่ะ คือนำต้นพาไพรัสนะคะ มาตัดตามความยาวที่ต้องการ ลอกเปลือก ขัดสารแล้วนำไปแช่ในน้ำให้นิ่มค่ะ หลังจากนั้นทุบส่วนที่ประสานกันให้แนบเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วตากให้แห้ง ข้อจำกัดพื้นที่การเจริญเติบโตของต้นพาไพรัสนะคะ ที่เกิดบริเวณลุ่มแม่น้ำไนล์ ทำให้กระดาษชนิดนี้นะคะ ไม่เป็นที่แพร่หลายนักค่ะ
สไลด์ครับ
รวมถึงกลุ่
สไลด์สไลด์ โอเค
มนักวิจัยวัยรุ่นรวมถึงกลุ่มนักวิจัยรุ่นหลังนะคะ ไม่ได้ยอมรับว่ากระดาษพาไพรัส เนื่องจากกระดาษไม่ละเอียดและเป็นแผ่นเท่าที่ควรค่ะ คนไทยนะคะใช้กระดาษเฉลี่ย ปีละ 3.9 ล้านตันนะคะ หรือคนละประมาณ 60 กิโลกรัมต่อปีนะคะ คนไทยจะต้องตัดต้นไม้ถึง
สไลด์ที่2อยู่ลูกสไลด์ที่2
60 ตัดต้นไม้ถึง 66.3 ล้านตันต่อปีค่ะ เพื่อนำมาใช้กระดาษ แต่กระดาษเก่า 1 ตันสามารถใช้แทนต้นไม้ได้ถึง 15 ต้นค่ะ คณะผู้จัดทำโครงงานจึงมีความสนใจทำเครื่องอัดกระดาษเพื่อลดปัญหาที่เกิดในโรงเรียนและชุมชนเล็กๆ และส่งเสริมการนำกระดาษที่ถูกใช้แล้ว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
สามารถมาต่อยอดได้อีกค่ะ
คนนำเสนอแจ้งสไลด์เพื่อนด้วยลูกแจ้งสไลด์เพื่อนเพราะว่าเพื่อนเวลาเพื่อนแชร์เพื่อนอาจจะมองไม่เห็นสไลด์นะ
ค่ะ
สไลด์ถัดไปแล้วลูกสไลด์ อ่ะ
ถึง
สไลด์อีกสไลด์หนึ่ง
หัวข้อที่2แล้ว วัตถุประสงค์
โอเคครับ
วัตถุประสงค์นะคะ 2.1 เพื่อทำเครื่องอัดกระดาษรีไซเคิล 2.2 เพื่อศึกษาคุณสมบัติของกระดาษที่ได้จากเครื่องอัดค่ะ 3 นะคะ สมมุติฐาน 3.1 คือเครื่องอัดกระดาษรีไซเคิลสามารถใช้งานได้ 3.2 เครื่องอัดกระดาษที่ได้ สามารถนำมาใช้งานค่ะ ขอบเขตการทดลองนะคะ คือตอนนี้ยังไม่ได้ทดลองนะคะ ตัวแปรนะคะ ตัวแปรต้นเครื่องอัดกระดาษรีไซเคิล ตัวแปรตามคุณสมบัติกระดาษที่ได้จากเครื่องอัดค่ะ 6 นะคะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ 6.1 เพื่อนำกระดาษที่ใช้แล้วมารีไซเคิลใช้งานได้อีกครั้ง และมีความสวยงามค่ะ 6.2 ลดจำนวนขยะที่เป็นกระดาษใช้แล้วค่ะ
ค่ะ บทที่ 2 เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ 1 ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกระดาษของชาวอียิปต์โบราณ หรือกระดาษพาไพรัส ผลิตจากชนิด ที่เรียกว่าพาไพรัส พบว่ามีการใช้จารึกบทนำบทสวดและคำสาบานบรรจุไว้ในพีระมิดของอียิปต์ นักประวัติศาสตร์เชื่อว่ามีการใช้กระดาษที่ทำจากพาไพรัสตั้งแต่ ปฐมราชวงศ์ของอียิปต์ราว 3,000 ปีก่อนคริสตศักราช ค่ะ สไลด์ต่อไปค่ะ ในสมัยโบราณมีด้วยกันหลายอย่าง เช่น แผ่นโลหะ หิน ใบลาน เปลือกไม้ ผ้าไหม และหลากหลาย เพื่อการบันทึก ครั้นราวคริสตศักราช 105 สมัยพระเจ้าจักรพรรดิบัณฑิต โฮตี ชาวจีนได้ประดิษฐ์กระดาษโดยชาวเมือง ดีบางเชื่อว่า ไซหลุยหรือไซหลุน ใช้เปลือกไม้ เศษแห้ง อวนเก่าๆ มาต้ม จนได้เยื่อกระดาษและ มาเกลื่อน ตะแกรงปล่อยให้แห้ง และหลังจากนั้น ได้ใช้การ ผลิตกระดาษเช่นนี้แพร่หลากหลายอย่างรวดเร็วค่ะ ปัจจุบันกระบวนการผลิตกระดาษรีไซเคิล หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Recycle Paper จากกระดาษพิมพ์ที่ใช้แล้วมาประยุกต์อย่างมีประสิทธิภาพ ลดขั้นตอนการผลิตได้อย่างดี
สไลด์ถัดไปครับ ต่อครับต่อ
ทางเลือกของคนรุ่นใหม่ที่มีการนำกระดาษมารีไซเคิลเพื่อผลิตเป็นผลิตภัณฑ์บรรจุเครื่องดื่ม คือการนำเศษกระดาษหรือกระดาษที่ผ่านการใช้งานแล้วมา ถูกนำกลับมาใช้ใหม่ โดยการผ่านกระบวนการ เวียนทำใหม่ เพื่อให้เกิดประโยชน์ ในการทำงาน ด้านธุรกิจอุตสาหกรรม หรือในครัวเรือน และสามารถนำมาทำให้ถุงกระดาษใส่ของ นำมาทำเป็น งานศิลปะ DIY หรือหนังสือต่างๆ ได้ทำการกระดาษ และงานประดิษฐ์หรือกล่องบรรจุผลิตภัณฑ์นำมาใช้ประกอบการเรียนเช่น การทำรายงานค่ะ ข้อดีของกระดาษรีไซเคิลถึงแม้จะเป็นกระดาษที่นำกลับมาใช้ใหม่ก็ตาม แต่กระดาษที่รีไซเคิลนั้นมีประโยชน์ มากมายต่อสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจ และช่วยลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่เหลือน้อยจากวัตถุดิบหลัก การผลิตกระดาษชนิดต่างๆ ดังนั้นการนำกระดาษมารีไซเคิลจึงเป็นทางเลือกหนึ่งในการ ลดมลพิษ จากการทำลายกระดาษ เช่น การเผา ที่ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศ ผลกระทบต่อระบบนิเวศ การนำกระดาษกลับมาใช้ใหม่ หรือกระดาษรีไซเคิล ช่วยเสริมสร้างความรู้ ของเรื่องเทคโนโลยี เกี่ยวกับประสบการณ์ แก่ผู้ปฏิบัติงานได้อย่างมีคุณภาพ เพียงแต่นำกลับมาใช้ใหม่ ให้เกิดประโยชน์ก็จะช่วยลดสิ่งแวดล้อม ด้านสารเคมี มลพิษทางอากาศ ได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังช่วยรู้จักคุณภาพคือคุณค่าของกระดาษค่ะ ทำให้ทุกคนต้องใช้กระดาษกันอย่างมีคุณค่าและประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุด เพราะกระดาษรีไซเคิลมีคุณ ประโยชน์ หลายอย่าง ที่สามารถนำมาดัดแปลงทำให้เกิดถุงกระดาษ เช่น ถุงกระดาษรักษาโรคที่นำมาผลิตถุง หุ้มรักษาโรค ที่ทำการย่อยสลายได้ 100% เหมาะกับการ ใช้สิ่งของความทนทาน จุสิ่งของได้ถึง 3 กิโล และเพื่อเป็นการช่วยลดภาวะโลกร้อนช่วยสิ่งแวดล้อม ในบ้านเรา หันมาลดการใช้กระดาษเอ้ยไม่ใช่ค่ะขออภัยค่ะ หันมาลดการใช้ถุงพลาสติก ใช้ถุงกระดาษรักษาโลกแทนค่ะ ค่ะ เครื่องอัดกระดาษเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ออกแบบโดยการบีบอัดกระดาษเป็นก้อน เพื่อให้จัดเก็บกระดาษได้หลากหลาย ขึ้นรวมกันอยู่เป็นรูปสี่เหลี่ยมต่างๆค่ะ ในบางกรณีอาจจะ จำเป็นต้องใช้เชือกเพื่อยึดติดกระดาษไว้ไม่ให้กระดาษแตกแยกออกจากกันค่ะ เครื่องอัดกระดาษสามารถผลิตก้อนขนาดแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับขนาดโดยรวมและความจุของเครื่อง หน่วยดังกล่าวมักจะใช้ในโรงงานรีไซเคิลและในการ ตั้งค่าคลังสินค้าในเอ้ยขออภัยค่ะ ที่มีการกำจัดกระดาษแข็งและออกแบบที่เฉพาะเจาะจงของเครื่องอัดกระดาษแข็งสามารถแตกต่างกันได้อย่างมีนัยสำคัญค่ะ
สอง งานที่เกี่ยวข้องนะครับ นายธนาธร สักแก้ว กาแก้ว และนาย วัชรพล นามอาสา ปี 2559 ได้ทำโครงงานเครื่องอัดกระดาษ วิจัยเรื่องนี้มีวัตถุประสงค์คือ 1. ป้องกันและแก้ไขปัญหา ขยะจากเศษกระดาษ 2. ประดิษฐ์งานที่เกี่ยวกับกระดาษ ผลิตภัณฑ์กระดาษจากกระดาษที่เหลือใช้ สามารถนำกระดาษที่ใช้แล้วรีไซเคิลนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ใหม่ 3. สามารถใช้ในการผลิตกระดาษเป็นอุตสาหกรรมขนาดย่อมภายในครัวเรือนได้ เครื่องอัดกระดาษที่สร้างขึ้นจาก ไปครับเครื่องอัดกระดาษที่สร้างขึ้นสามารถผลิตกระดาษได้ขนาด 60 คูณ 60 เซนติเมตร โดย ระบบคันโยก แล้วทำการทดสอบ โดยการ รวมผลประเมินประสิทธิภาพที่ดีสามารถ นำไปใช้ผลิต แทนฝ้าเพดาน ผนังเก็บเสียง บอร์ดเสนอผลงาน และสามารถประยุกต์เลือกใช้ให้เหมาะสมกับ การใช้งานได้ ศศิธร จารุสมบัติ พิสุ ศิริพันธ์ และสราวุธ อินทรเทศ ปี 2555 ได้จัดทำเครื่องอัดกระดาษ ที่พัฒนาขึ้นสามารถผลิตกระดาษขนาด 35 คูณ 35 เซนติเมตร โดยใช้ระบบไฮดรอลิกร่วมกับความร้อนเข้ามาช่วยได้แล้วทำการทดสอบประสิทธิภาพในการทำงานโดยการประเมิน 12 รายการ คือ ขนาดของเครื่อง โครงสร้างโดยรวมของเครื่อง ขนาดอุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบ การให้ความร้อน คุณภาพของการใช้แรงอัด ความครบถ้วนของอุปกรณ์ภายในเครื่อง ขั้นตอนการทำงานของเครื่อง ความกระบวนการในการปฏิบัติงาน คุณภาพของกระดาษที่อัด ความสะดวกในการปฏิบัติ และประสิทธิภาพโดยรวม ผลการประเมินประสิทธิภาพอยู่ในระดับปานกลาง คือมีประสิทธิภาพพอใช้งานได้ ดิศร พินทอง พิชัย สุดอุบาล ทรงวุฒิ และทรงวุฒิ เอกวุฒิวงศา ปี 2560 ผลการวิเคราะห์ข้อมูลรวมทุกด้านมีค่าเฉลี่ยความคิดเห็น มีระดับความเหมาะสมมาก และการประเมินด้านความพึงพอใจของผู้คุณวุฒิและผู้เชี่ยวชาญด้านนักพัฒนาชุมชน มีระดับความเหมาะสมมาก ตามหลัก 4C มีค่าเฉลี่ยความคิดเห็น และมีความเหมาะสมมากจะถือได้ว่าเป็นผลสัมฤทธิ์ที่สอดคล้องกับหัวข้องานวิจัยที่ได้พัฒนาแล้ว และมีความเหมาะสมที่จะพัฒนาเครื่องอัดแผ่นจากวัสดุธรรมชาติ แนวทางการแก้ไขปัญหา ควรนำกระดาษรีไซเคิลหรือนำเอากลับมาใช้ใหม่ที่เป็นการใช้กระดาษอย่างรู้คุณค่า คนส่วนใหญ่จะใช้กระดาษเพียงด้านเดียวแล้วทิ้ง เราก็ควรเอาอีกด้านมาใช้หรือนำไปใช้งานอื่นๆ เช่นงานประดิษฐ์ต่างๆ กับงานพับ งานวาด งานศิลปะ จะทำให้เกิดความคิดความสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ สิ่งที่ทำเพื่อแก้ไขปัญหา ทำงานประดิษฐ์ที่ใช้ทักษะและความคิดสร้างสรรค์ คือ การทำเครื่องบีบอัดกระดาษจากกระดาษที่เหลือใช้ ที่ทำให้เกิดชิ้นโครงงานและเกิดรายได้ และยังเป็นรายได้ใช้กระดาษเหลือใช้เกิดประโยชน์สูงสุด และยังเป็นการลดขยะภาวะโลกร้อน
ครับสำหรับบทที่3นะครับวิธีการดำเนินการนะครับ สำหรับ 3.1 นะครับวัสดุอุปกรณ์นะครับก็จะประกอบไปด้วยกล่องเหล็กแผ่นเหล็กลูกกันชน เหล็กฉากเกลียวเหล็กนะครับ สไลด์ต่อไปครับ มือหมุนนะครับเครื่องตัดเหล็กนะครับเครื่องเจาะเหล็ก เหล็กเชื่อมและตู้เหล็กครับ ครับสำหรับวิธีการทดลองนะครับ นำเหล็กยาวนะครับมาวัดขนาดและตัดให้เหมาะสมกับขนาดที่ใช้นะครับ นำเหล็กมาเชื่อมนะให้เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ และนำเหล็กแผ่นมาเชื่อมกับโครงเว้นระยะห่างนะครับระหว่างช่องนะครับของแต่ละแผ่นนะครับ เชื่อมแผ่นเหล็กนะครับที่ฐานเหล็กฐานล่างนะครับแล้วก็เชื่อมมือหมุนกับเหล็กเกลียวนะครับ ใส่หัวหมุนของเหล็ก บนที่ เอาไว้อัดลงนะครับ นำแผ่นอัดลงบนช่องอัดนะครับแล้วก็นำกระดาษลงที่อัด แล้วก็หมุนเกลียวเพื่ออัดนะครับ สไลด์ถัดไปครับ ครับสำหรับการอัดกระดาษแบบก้อนนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องเตรียมเลยนะครับคือการจัดเตรียมกระดาษและเครื่องอัดกระดาษนะครับ2นะครับ นำกระดาษลงไปในเครื่องอัดกระดาษนะครับ3นะครับ นำเชือกหรือปอฟางนะครับมาใส่ที่อัดนะครับอัดช่องนะครับ แล้วก็นำกระดาษที่ไม่ใช้แล้วนะครับ มาลงใส่ที่เครื่องอัดนะครับ แล้วก็อัดกระดาษจนเต็มพอดีและมัดให้เป็นก้อนนะครับเพื่อจัดเก็บครับสไลด์ถัดไปครับ ตรงสีเล็กครับแป๊บนึงนะครับ นี่ขยายได้ปะ โอเค การอัดแบบแผ่นนะครับ จัดเตรียมกระดาษเพื่อใช้ในการ ทำกระดาษอัดก้อนนะครับและ การ ทำกระดาษสาแบบแผ่นนะครับ2นะครับทำความสะอาดกระดาษนะครับเช่นนะครับถ้ามีแม็กหรือ พลาสติกก็เกลี่ยออกนะครับ3นะครับ นำกระดาษมาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะครับแล้วนำไปปั่นโดยใส่น้ำเล็กน้อยนะเพื่อให้ปั่นได้ง่ายครับ4นะครับนำกระดาษที่4ครับ นำกระดาษที่ปั่นแล้วเอาไปแช่น้ำนะครับ ถึง7ลิตรแช่ประมาณ 30-40 นาทีนะครับเพื่อให้กระดาษมีความอ่อนตัวครับ5นะครับใส่กระดาษลงในอ่างแล้ว ใส่กระดาษในน้ำมากเท่าไหร่กระดาษก็จะยิ่งมีความ อ่อนนุ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ6นะครับ ถ้าหากพบกระดาษที่มีลักษณะเป็นก้อนนะครับไม่แยกตัวออกจากกัน ให้เราหยิบกระดาษนั้นออกมานะครับโดยที่เราจะไม่เอาไปร่วมกับเพื่อนนะครับ7นะครับ นำแม่พิมพ์นะครับกรอบไม้นะครับลงในอ่างที่มีเยื่อกระดาษนะครับ ด้วย คว่ำมุ้งกระดาษ ลงนะครับถือไว้เลยนะครับ ระหว่างจุ่มลงไปนะครับจากนั้น เล่มกระดาษนะครับมาติดมาด้วยนะครับมุ้งลวดเป็นแผ่นเรียบนะครับ8นะครับ ยกแม่พิมพ์ขึ้นนะครับจากอ่างแล้วค่อยๆยกแม่พิมพ์ให้ลอยจากน้ำนะครับ จากนั้นก็นำไปตากให้แห้งแห้งสนิทนะครับ 9นะครับลอกกระดาษออกจากแม่พิมพ์นะครับโดยที่กระดาษต้องแห้งสนิทนะครับระหว่างนั้นก็ รีบ รีดอากาศออก หรือ ขอบกระดาษที่ไม่เรียบได้เลยครับ ครับ
จบยังลูก
จบแล้วครับ
กลุ่มไหนจะถามครับเชิญครับ
กลุ่มที่ห้าค่ะ
กลุ่ม5เชิญครับ
งบประมาณในการทำค่ะ
งบประมาณ
ก็ตอนนี้ครับ ตอนนี้ก็ ใช้งบประมาณไปแล้วนะครับประมาณ น่าจะเกือบ500 แล้วครับตอนนี้
350,000
ก็ <chuckles> น่าจะได้ใช้ประมาณ
<laughs>
ไม่น่าจะต่ำกว่า1,000นะครับ
อ๋อประมาณ 1,000 บาท
ตอนนี้ก็กำลังเก็บเงินเตรียมไว้กันอยู่ครับ
อ๋อโอเคโอเคเอาจัดจัดจัด <laughs> คำถามถัดไปครับ
<chuckles>
กลุ่มหนึ่งค่ะ
กลุ่มหนึ่งเชิญครับ
อุปสรรคในการจัดทำโครงงานค่ะ
ครับอุปสรรคนะครับก็จะเป็นเรื่องการเชื่อมนะครับเพราะว่าเรายังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องการเชื่อมนะครับ เราก็จะให้ พ่อของเด็กหญิงชลธิชาใจแสงนะครับเอ๊ยนางสาวนะครับ ชลธิชาใจแสงนะครับก็อาจจะช่วยสอนนะครับแล้วก็อาจจะช่วยเชื่อมในบางส่วนนะครับ
<laughs> อ๋อโอเคครับผมต่อครับกลุ่มที่
ห้าค่ะ
กลุ่มหนึ่งค่ะ
ฟังไม่ชัดครับ
ห้าค่ะ
กลุ่ม5ครับเชิญครับ
ระยะเวลาในการทำค่ะ
ครับสำหรับที่เราคาดการณ์ไว้นะครับก็น่าจะประมาณ เกือบๆประมาณ15วันได้ครับ
15 วันอ๋อโอเคน่าจะทันพอดีใช่ไหม
ครับน่าจะประมาณช่วงนี้ครับ <chuckles>
<laughs> แต่อย่าลืมว่ามันเหลือ5บทนะ เหลือ5บทเหลือรูปเล่มอีกนะรีบเร่งนิดนึงรีบเร่งนิดนึง
<chuckles> ครับอาจจะเร่งนะครับเร่งตัวเองด้วยครับ
ต่อไปครับ
กลุ่มสี่ค่ะ
กลุ่ม4ครับ เชิญครับ
มีการกำหนดความหนาความบางของกระดาษระหว่างที่ยกแม่พิมพ์ขึ้นไหมคะว่าต้องจุ่มลงไปลึกเท่าไหร่ให้ความหนาความบางเท่าไหร่ค่ะ
แป๊บหนึ่งนะครับ เสียงเบาครับเอาใหม่ครับ
มีการกำหนดความหนาความบางของกระดาษไหมคะเวลาที่เอาพิมพ์ลงไปแล้วยกกระดาษขึ้นมาว่าต้องเอาลงไปลึกเท่าไหร่แล้วกระดาษจะมีความหนาเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับแล้วก็จะมีในส่วนของ ไม้บรรทัดหรือตัววัดนะครับที่ตรงขอบข้างนะครับเพื่อ พอเอาเราอัดนะครับอัดแต่ละชั้นนะครับเริ่มจากชั้นแรกก่อนนะครับ เราก็กำหนดนะครับว่าเราจะใช้ความ หนาของกระดาษเท่าไรนะครับเราก็จะอัดไปทีละเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อให้กระดาษ มันสมดุลกันครับแล้วก็อัดให้มันตามขนาดที่เราต้องการครับ
โอเคคำถามถัดไปครับ
กลุ่มสามค่ะ
กลุ่ม3ครับเชิญครับ
ข้อดีข้อเสียของเครื่องอัดกระดาษค่ะ
ข้อดีข้อเสีย
ครับข้อดีของเครื่องอัดกระดาษนะครับ ก็จะสามารถจัดเก็บนะครับ จัดเก็บกระดาษหรือขยะต่างๆนะครับ ที่ คิดว่าสามารถเอามาทำลงในเครื่องอัดนะครับ เพื่อ ลด ลดพื้นที่ในการจัดเก็บได้นะครับ เช่นนะครับ การนำมาอัดนะครับ อัดกระดาษได้ อัดขวดได้นะครับ แล้วก็อัดเศษใบไม้ได้นะครับ ให้มันมีขนาดที่เล็กลงและก็สามารถ นำไป ทำได้หลายอย่างครับสำหรับข้อเสียนะครับ ข้อเสียก็ จะเป็นในส่วนของเรื่องนะครับ การทำนะครับ ถ้าเราทำดีนะครับ ถ้าเราทำชิ้นงานนี้ออกมาดีนะครับ หรือว่าทำ เครื่องอัดกระดาษออกมาดีนะครับ ก็จะสามารถทำได้ดีขึ้นนะครับจะอาจสามารถจัดเก็บได้หรือการอัดได้มากขึ้นนะครับ แต่เราทำเครื่องเล็กนะครับ เราก็จะสามารถ ทำได้น้อยกว่า ที่ควรครับ
อ่ะโอเคเยี่ยมครับคำถามต่อไปครับ
กลุ่มห้า
กลุ่มสามครับ
เดี๋ยวกลุ่มเมื่อกี้กดใครถามนะ
กลุ่มหนึ่ง กลุ่มหนึ่งค่ะ
กลุ่มเมื่อกี้กลุ่มหนึ่งใช่ไหมต่อไปครับกลุ่ม
กลุ่มห้าค่ะ
อ๋อไม่ใช่
เอ้า
<laughs>
เอาครู
กลุ่มสามค่ะ
เยี่ย
เอ้า อย่างเมื่อกี้กลุ่มสาม
เอ้า
เมื่อ
เมื่อกี้กลุ่ม
แจ้งถาม
กี้กลุ่มแข้งถาม
เขา เออ
แจ้งกลุ่มอย่าง
กลุ่มสาม
เออ
กลุ่มสามใช่ไหมโอเคครับกลุ่มสามคำถามถัดไปครับ
กลุ่มหนึ่งค่ะ
กลุ่มห้าค่ะ
กลุ่มหนึ่งค่ะ
กลุ่มแม่เป่ายิงชุบบอ
อ่ากลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งเชิญกลุ่ม
กลุ่มหนึ่ง
กลุ่มห้าค่ะกลุ่มห้าตอบก่อนค่ะ
หนึ่งครับเชิญครับ
เอากลุ่มหนึ่งมาก่อนเถอะค่ะ
เออสีกันเลยค่ะ
กลุ่มหนึ่งครับเชิญครับกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่ง
แม่เป่ายิงชุบ
ทำไมถึงเลือกจัดทำโครงงานนี้คะ
เพื่อลดปัญหาเศษกระดาษและขยะในชุมชนค่ะ และเราสามารถนำกระดาษไปทำเป็นแผ่นเพื่อนำมาใช้งานใหม่ได้อีกครั้งค่ะ
โอเคกลุ่มห้าครับ
ครับ การนำกระดาษมารีไซเคิลใหม่แล้วสามารถลดปริมาณการใช้กระดาษได้เท่าไหร่คะ
ประมาณ 60 กิโลกรัมต่อคนค่ะ
60 กิโลกรัม
ทำให้ได้ปะ
เอาใหม่ลูกเอาใหม่
การนำกระดาษมารีไซเคิลใหม่แล้วสามารถลดปริมาณการใช้กระดาษใหม่ได้เท่าไหร่
ลดลง
ครับในสำหรับที่ถามไปนะครับก็สามารถลดได้ประมาณจำนวนหนึ่งนะครับก็ไม่สามารถลดได้ทั้งหมดนะครับ ก็จะ ลดได้ในเฉพาะประมาณถ้าเปรียบจำนวนคนทิ้งขยะนะครับคนหนึ่งก็ ประมาณ 60 กิโลกรัมต่อปีใช่ไหมครับแล้วก็จะสามารถลดได้ประมาณ 30-25 25-30%ครับ
อือฮึ โอเคครับต่อไปครับกลุ่มต่อไป
กลุ่มสามครับ
กลุ่มสี่ค่ะ
<laughs> กลุ่มสามกลุ่มสาม
ผมอยากรู้ว่า นะครับคือเครื่องนอกจากใช้อัดกระดาษแล้วสามารถใช้อัดอย่างอื่นได้ไหมครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
ที่บอกผมบอกเคยบอกไปนะครับก็สามารถอัดใบไม้ได้ครับ อัดพวกเศษขวดได้เหมือนกันครับขวดนะครับแล้วก็ การทำเป็น กระดานนะครับกระดานเป็นแบบแผ่นของกระดาษนะครับได้เหมือนกันครับ
โอเค ต่อเลยครับ
กลุ่มสี่ค่ะ
กลุ่มสี่ครับเชิญครับ
การอัดกระดาษใหม่หนึ่งแผ่นต้องใช้กระดาษรีไซเคิลประมาณกี่กิโลค่ะ
500 กรัมต่อแผ่นค่ะ
500กรัมต่อแผ่น โอ้ตอบได้ฉะฉานมากเลยนะแน่ใจนะ <laughs> โอเคครับต่อครับผมครบยังเนี่ยกลุ่ม4กลุ่ม1ลองดูครับ มีไหมครับระหว่างที่รอนะระหว่างที่รอก็ฝากโรงเรียนนะครับ สไลด์เนี่ยค่อนข้างจะมีข้อผิดพลาดค่อนข้างเยอะนะสไลด์นะครับเรื่องการเว้นวรรคการคำถูกผิดนะครับ ถ้าหลายคนอ่านเนี่ยจะเจอคำผิดของตัวเองเยอะมากเลยนะ อันนั้นก็ฝากนะครับฝากครั้งนำเสนอ5บทนะครับก็ควรปรับสไลด์ให้มันถูกต้องนะตัวไหนที่มันเว้นวรรคเยอะๆเราก็ไม่ต้องชิดขอบขวาก็ได้เราให้เป็นชิดซ้ายหมดเลยนะครับมันจะได้ดูเป็นระเบียบมากขึ้นนะครับโอเคตรงนั้น นะครับกลุ่ม4กลุ่ม1ว่ายังไง
กลุ่มสี่ค่ะ
กลุ่ม4เชิญครับ
กระดาษที่อัดออกมาสามารถทำให้เป็นหลายๆสีได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
เรามีความคิดดีเราอาจจะมีการเติมสีเข้าไปก็ได้เนาะ
ใช่ครับผม
เพิ่มงบประมาณอีกใช่ไหม
<laughs>
<laughs> แหมกลุ่ม4เนี่ยล่อให้เพื่อนนะเนี่ยล่อเพื่อนนะ <laughs> กลุ่มหนึ่งครับ
รอเสียเงิน <chuckles>
<laughs> กลุ่มหนึ่งครับว่าไง มีไหมครับกลุ่มหนึ่ง ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับถ้าโครงงานนี้สำเร็จนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จก็สามารถต่อยอดให้น้องๆนะครับที่ทำเกี่ยวกับ โครงงาน ที่อยู่ในโรงเรียนได้นะครับเกี่ยวกับการรีไซเคิลนะครับก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมนะครับนะแต่ต้องรอดูผลิตภัณฑ์ก่อนเนาะดู <laughs> ผลลัพธ์กลุ่มหนึ่งครับว่าไงก็รอกลุ่มหนึ่งนี่แหละ มีไหม
ขั้นตอนในการ ขั้นตอนในการทำเครื่องอัดกระดาษ ขั้นตอนไหนยากที่สุดคะ
โอ้โหขั้นตอนที่ยากที่สุดเพื่อนตอบแล้ว
ตอบแล้วครับตอบแล้ว
เพื่อนตอบแล้ว
การเชื่อมครับ
อุตส่าห์อยู่กับเพื่อนสมาชิกด้วยนะเนี่ย <laughs> คิดว่าสมาชิกภายในกลุ่มคนไหนหน้าตาดีสุดครับ
น่าจะเป็นอินทอนค่ะ
<laughs> อ้าว <laughs> ยังอยู่อยู่ใช่ไหม <laughs> เอาหมดแล้วครับไม่มีถามแล้วโอเคครับเชิญครับ
ครับสำหรับกลุ่มของพวกเรานะครับก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ